คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการสมัครเข้าใช้งานแอปทางรัฐนะคะ เราเข้า Play Store ก่อนนะ เพื่อที่จะไปดาวน์โหลดนะคะ ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตด้วย นะพอเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ เราก็ กดที่ช่องคำว่าค้นหาแอปและเกม แล้วก็พิมพ์คำว่าทางรัฐนะคะ นี่ค่ะ ทางรัฐ ขึ้นมาก็กดติดตั้งปุ่มสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะ มันจะโชว์คำว่าเปิดปุ่มสีน้ำเงินเนี่ย ให้เรากดเข้าไปนะคะ นี่นะคะ เรากดสมัครสมาชิกนะคะ เข้าสู่ระบบเนาะ มันจะสมัคร ได้หลายช่องทางนะ เราจะใช้ไทย ID เนาะ ถ้าสมัครช่องทางอื่นนะ ก็ให้ไปยืนยันตัวตนได้ตามนี้เลยนะคะ เราจะกดกลับ เราจะเลือกสมัครด้วยไทยดีนะคะ สมัครด้วยไทยดี กดเข้าไปนะ ก็เลื่อนขึ้น กดยินยอมด้านล่างนะคะ ให้ขึ้นปุ่มสีเขียว แล้วก็กดยอมรับ ก็เข้าสู่แอปไทยดีนะคะ มันจะลิงก์เข้าไป ให้ระบุรหัสผ่านนะคะ ที่เราเคยตั้งไว้เนาะ ถ้าเราใส่รหัสผ่านผิดเกิน3รอบนะ เขาก็จะให้เราเนี่ย สมัครใหม่นะคะ สมัครหมายถึงสมัคร ไทยดีนะคะ แอปไทยดีใหม่ เขาจะให้เรายืนยันตัวตนแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยใช้ข้อมูลตืดๆๆนะคะ วันเดือนปีเกิดเลขบัตรอะไรที่อยู่ทะเบียนบ้าน เรากดยินยอมนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของ ไทยดีนะคะ ครั้งแรกที่ใส่เมื่อกี้ก็ของไทยดีนะ เราก็ยินยอมให้เขาใช้ข้อมูลในไทยดีลิงก์เข้าสู่ระบบทางรัฐนะคะ เขาบอกว่าให้ตั้งค่าพินโค้ด ก็คือตั้งค่ารหัสผ่าน ในการเข้าใช้งาน อันนี้จะเป็นของแอปทางรัฐนะ เราตั้งใหม่เป็นของแอปทางรัฐนะคะ แล้วก็ใส่อีกรอบเมื่อกี้ใส่รอบแรก อันนี้ใส่รอบสอง เพื่อยืนยันว่าเราพิมพ์ถูกต้องนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเข้าใช้แอปเรียบร้อยละนี่ ถ้าเรากดออกนะ เขาก็จะบอกว่ายืนยันการออกจากแอปพลิเคชันกดยืนยันนะที่เราโหลดมาไว้นะ นี่นะคะอยู่ตรงนี้แอปทางรัฐแอปทางรัฐเนี่ยก็จะมาอยู่ในรวมกับแอปหลายๆตัวของเรานะคะ ก็ search หาก็จะเป็นตัวนี้เนาะเราลองกดเข้าอีกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้ทำการ log out ก็คือออกจากระบบ ตอนนี้เราก็ใส่รหัสเหมือนเดิมที่ตั้งไว้ของทางรัฐ นี่เข้าได้แล้วนะคะ เข้าได้เรียบร้อยเนาะ ก็เรียบร้อยนะคะ การสมัครเข้าใช้แอปทางรัฐนะคะ หลังจากนี้เราก็รอว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้เรากดปุ่มอะไรเพื่อยืนยันตัวตนที่จะรับเงิน 10,000 เนาะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะคะ รอฟังข่าวแล้วก็ติดตามช่อง Rose Thiyada นะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์นะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะรถก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ จะได้รับฟังข่าวสารดีๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ